สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาหลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพ รุ่นถวายพ่อหลวง พิมพ์นำฤกษ์เนื้อก้นครกกรรมการตะกรุดทองคำสองดอก นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของ องค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาจะเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดูไปชมรายละเอียดของ พิมพ์พระได้มากที่สุดนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับสำหรับ เนื้อก้นครกก็เป็นการรวบรวมเอามวลสารหลายๆอย่างหลายๆอย่างนะครับนำมาจัดสร้างเป็น องค์พระก็จะทำให้องค์พระมี หลายสีนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ สังเกตที่องค์พระก็จะมีประกายที่เกิดขึ้นจากผงตะไบผงแร่ต่างๆนะครับ มวลสารจัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะไปกับลักษณะมิติรายละเอียดของ พิมพ์พระสีขององค์พระแล้วก็ประกายที่เกิดขึ้นนะฮะ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดของ องค์พระนะครับ มิติรายละเอียดร่องลึกที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับ มองไปทุกมุมทุกด้านแต่ละมุม ก็จะทำให้มองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันนะครับ สังเกตลักษณะสีขององค์พระนะครับ สำหรับเนื้อว่านแต่ละเนื้อก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับเนื้อก้นครกก็เป็นการ รวบรวมเอามวลสารหลายๆอย่างนำมา จัดสร้างก็จะทำให้มี หลายสีนะครับดูแล้วก็เพลินนะฮะ ความคมชัดมิติรายละเอียดของ องค์พระนะครับ สังเกตครับมวลสารนี้จัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดครับผงตะไบผงแร่ต่างๆ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ ก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ก็จะเป็น รูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บน ฐานบัวนะฮะความคมชัดรายละเอียดมิติของ องค์พระสวยงามมากครับ ลักษณะมิติความหนาของ องค์พระนะครับมองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของ องค์พระนะครับสังเกตมวลสารจัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดนะครับ ประกายที่เกิดขึ้น ความสว่างที่เกิดขึ้นก็ เพิ่มเสน่ห์ในการดูในการชมนะครับ ประกายระยิบระยับนะครับ ก็ ดูแล้วก็เพลินนะฮะดูแล้วก็มีความสุขนะครับไปกับรายละเอียดของ องค์พระนะครับก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหน้าแล้วก็มิติความหนาของ องค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะเป็น รูปของท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ลักษณะของท่านก็จะ นั่งชันเข่าขวาแล้วก็ยกมือขวานะครับ ลักษณะเป็น ปางประทานพรนะฮะ ลักษณะมือซ้ายก็จะ ถือถุงเงินนะครับ ลักษณะของถุงเงินที่ถุงเงินก็จะมี อักขระตัวยันนะครับสังเกตความคมชัดของ อักขระตัวยันที่ถุงเงินที่ท่านถือนะครับ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดขององค์ท่านชัดเจนนะครับ มิติความสวยงามของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับสวยงามแล้วก็ ชัดเจนมากนะครับรายละเอียดของพิมพ์พระ ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดชัดเจนนะครับ ความคมชัดขององค์พระ ในวันนี้ผมก็นำพาทุกท่านครับมาดู มาชมหลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพ รุ่นถวายพ่อหลวง พิมพ์นำฤกษ์เนื้อก้นครก กรรมการตะกรุดทองคำสองดอกนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีการเจิมแป้งนะครับสังเกตลักษณะของแป้งที่เจิมลงไปที่ องค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ที่ด้านหน้าก็จะเป็น รูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บน ฐานบัวนะครับก็จะมีตะกรุดทองคำฝังสองดอกไว้ที่ด้านข้างขององค์พระนะครับ สำหรับพิมพ์กรรมการก็จะมีการ ปั๊มโค้ดนะครับสังเกตโค้ดที่อยู่ด้านขวาบนขององค์พระนะครับก็จะเป็นโค้ดตัวย่อ หอมคนะครับอยู่ในวงกลมนะครับ ที่ด้านซ้ายบนขององค์พระนะครับก็จะมี โค้ดลายเซ็นของท่านอาจารย์ไพโรจน์ครับปั๊มจมลงไปที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมา ไม่ชัดเจนก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับก็จะเป็นโค้ดที่ ด้านบนขององค์พระนะครับ ที่ฐานขององค์พระนะครับที่ฐานบัวนะสังเกตที่กลีบบัวก็จะมี ตัวเลขเป็นตัวเลขไทยเลขเก้านะครับสังเกตฮะความคมชัดของตัวเลขไทยเลขเก้านะครับ ที่บริเวณขอบของ องค์พระนะครับที่ใต้ บริเวณด้านล่างนะครับสังเกตครับก็จะเป็นโค้ดเลขไทยเลขเก้านะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดโค้ดที่ องค์พระนะครับความคมชัดของพิมพ์พระครับ ในวันนี้ก็นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม หลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพรุ่นถวายพ่อหลวงนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไปพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมมาติดตามนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ